สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ประยุกต์ 2 สอบเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2568 คำถามข้อที่ 11 ถ้า an เป็นพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิต โดยที่ a 2025 มีค่าเท่ากับ 2568 และ a 2568 มีค่าเท่ากับ 2025 ผลต่างร่วมของ an เท่ากับเท่าใด ตัวเลือก 1 ลบ 2 ตัวเลือก 2 ลบ 1 ตัวเลือก 3 0 ตัวเลข 4 1 ตัวเลือก 5 2 ในคลิปนี้มีวิธีทำ 2 วิธี วิธีที่1นะฉุยฉายนะใช้เหตุผลคณิตศาสตร์แท้ๆมาช่วยในการหาคำตอบกัน ให้ A นะเป็นพจน์แรก D เป็นผลต่างร่วม เพราะฉะนั้นนะ A 2025 เท่ากับ 2568 ก็จะได้สมการที่ 1 อันเนี้ย A 2568 เท่ากับ 2025 ก็จะได้สมการที่ 2 อันนี้มาจากสูตรทั่วไปของลำดับเลขคณิต แก้สมการแล้วได้ A มีค่าเป็น 4,592 ผลต่างร่วม D มีค่าเป็นลบ 1 ตอบตัวเลือก 2 ส่วนวิธีที่2เนี่ยเรียกว่าแบบฝึกหัดตัดตัวเลือกนะเสียฮือยีมองตัวเลือกแล้วเนี่ยผลต่างร่วมเป็น0เนี่ยลำดับต้องเป็นลำดับคงที่ลำดับที่โจทย์กำหนดให้ไม่ใช่ลำดับคงที่เนี่ยพอไม่ใช่ลำดับคงที่ผลต่างร่วมก็ไม่เป็น0ตัดทิ้งนี่นะแบบฝึกหัดตัดตัวเลือก A 2025 มีค่ามากกว่า A 2568 เพราะฉะนั้นเป็นลำดับลดผลต่างร่วมก็ต้องติดลบ ตัดตัวเลือก 4 กับ 5 ทิ้ง ถัดไปก็แทนค่า 2 ตัวเนี่ยนะ ปรากฏว่า 2568 ลบทิ้งด้วย 2 คูณ 543นะ ไม่เท่ากับ 2025 ก็ตัดตัวเลือก 1 ทิ้ง อันนี้ก็เรียกว่าแบบฝึกหัดตัดตัวเลือกนะ วิธีจริงแบบชุยฉายก็ได้นะ แบบฝึกหัดตัดตัวเลือกก็ได้คำตอบเหมือนกันนะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ